สวัสดีครับ นี้เรามา ประกอบโอริง ปั๊มพวงมาลัยของแทรกเตอร์ Ford กันนะครับ ซื้อมาตอนแรกมันไม่มีนะครับ เป็นลูกยางแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ เราต้องมา ทำเองนะครับ ให้มันเป็นรูปนี้ครับ อยู่ไหมเนี่ย เนี่ย <laughs> ดู มันเป็นรูปนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ มันอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ มันจะมีร่องของมันอยู่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาจระบีลูบๆไว้กันมันกระเด็นออกมานะครับ โอเคไหม เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ในชุดมันก็จะไม่มีลูกยางที่มันเป็น หน้าตาที่เป็นร่องแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาสร้างเองทั้งหมดนะครับ มันมากลมๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ เยื้องมันเข้าไปเลย นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ยากไหม ก็ไม่ยากนะ แต่ให้มันลงร่องให้พอดีแล้วมันจะพอดีของมันนะ ลูกยางมันจะไม่เกินนะครับ ใช้เวลานิดนึง เขาไม่มีขายที่มันเป็นหน้าตาแบบ ที่สำเร็จมาแล้ว จะให้ดูนะครับ นี่ลูกยางมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แต่ว่าของเราไม่มีมาแบบนั้นหรอก ก็ต้องมาทำเองนะครับ เนี่ยทำแบบเนี้ย ทำเสร็จแล้วก็เอาจาระบีลูบไว้ กันมันกระเด็นออกมา แค่นี้ครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็หมุนปิ้ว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 อย่างนี้ ก็ ชิว มันเป็น หน้าตาแบบนี้ กันเลย หน้าตาแบบ นี้ ก็เสียบแบบนี้ นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วครับ